สวัสดีครับ ชาตินงค์ สิรินันท์นะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงจุดเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ตั้งอยู่ในพื้นที่วังสวนสุนันทา ที่เคยเป็นเขตพระราชทานของพระราชวังดุสิตในรัชกาลที่ ห้า มาก่อน โดยมีรากฐานมาจากโรงเรียนฝึกหัดครูประถมหญิงแห่งแรกของประเทศไทย จนมีการสถาปนาเป็นโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้มีการเปิดสอนประกาศนียบัตรประโยคครูประถม ต่อมาจึงยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยครูสวนสุนันทา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เปิดสอนถึงระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลักสูตรคณะที่เปิดสอนมีทั้งหมด สิบสาม คณะ ได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพ วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติ หลักสูตรนานาชาติ วิทยาลัยการภาพยนตร์ ศิลปะการแสดงและสื่อใหม่ หลักสูตรนานาชาติ และวิทยาลัยการปกครอง โดยคณะครุศาสตร์มีหลักสูตร สี่ ปีได้แก่ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จุดเด่นของมหาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลแห่งแรกที่ได้รับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน ด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากรอบๆมหาวิทยาลัยมีทัศนียภาพที่มีความร่มรื่น และยังเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญกับการรณรงค์เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบสี่ ยังได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศ อันดับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ของโลก ในการจัดอันดับจาก Ranking Wave of University นอกจากนี้ถ้าพูดถึงคณะครุศาสตร์ ก็ต้องนึกถึงที่นี่เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เนื่องจากที่นี่มีทั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพเด็กประถมวัย โรงเรียนประถมสาธิตสวนสุนันทา และโรงเรียนมัธยมสาธิตสวนสุนันทา ที่นักศึกษาสามารถเข้าไปเรียนรู้การเรียนการสอน และการฝึกหัดครูได้ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ยังมีการพัฒนาตนเข้าสู่ความเป็นผู้มีศักยภาพในด้านการศึกษา เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันที่มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพื่อให้นักศึกษามีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของสังคม สามารถแข่งขันกันกับมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดีย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา